เห็นไหม นี่ เบิ่งข้างพี่ครับ ห้าดอกครับ เกิดน้ำกันพี่น้อง ก็สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีครับนะครับ หลังจากห่างหายกันไปโดนพี่น้องนะครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้ว นะครับมื้อนี้ก็พามาเลาะหาเห็ดผึ้งเหลืองนะพี่น้อง นี่ช่วงแรกนะครับ ได้มาจากน้อยแล้วล่ะ กับเห็ดระโงกอีกสองดอกนะครับ เห็ดระโงกจูม นี่มันเห็ดยังไง เห็ดผึ้งนะครับ เห็ดผึ้งอีกคือเก่าพี่น้อง ไปตามรุ่นตามเบิ้งน้ำกันนะครับมาที่มานบ่มื้อนี้ ครับ โคกไก่แห้งๆแน่แล้วล่ะพี่น้อง เราไปรุ่นน้ำกัน นะครับหญ้าก็หกเติบอยู่ มื้อนี้ก็มาคนเดียวอีกคือเก่านะครับได้ไหนก็ไปเบิ้งน้ำกันพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง นี่ครับ พี่ก็ ห่างๆนะครับ มันเป็นหมูใหญ่ อืมพอเห็นแล้วงอกจูมพี่น้อง จูมเดียวโคโลเต จูมเดียวครับ พออีกแล้วครับ เอาสามจุ่ม นี่นะครับ กำลังงามๆครับ สามจุ่ม เอาพี่น้อง ว่าเป็นพ่อสามจุ่มบ่แม่นครับ พี่ทั้งพี่ครับ เป็นแถวเลยพี่น้อง ปาด เห็นบ่ นี่ โอ้หลายอยู่อันนี้เป็นหมูอยู่ครับ นี่ครับเป็นไข่ครับ จุ่มใหญ่ๆครับนี่ สามจุ่มพี่น้อง สองไข่ครับ เอา ได้มาพอสมควรเติบแล้วพี่น้องพอหมู่เดียว นะครับ มีอีกบ่ โอ้ดอกบาน ดอกบานครับ เห็ดละงากนะครับไม่เห็ดระโงก สีขาวคือกันนะพี่น้อง นี่ นะครับเห็ดเบี้ยนะครับ มอยไก่นึกว่าเห็ดระโงก โอ้เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง นี่ครับ มีสองดอกครับ ดอกนี้กำลังงามๆครับ เห็ดผึ้งนาอยู่นะครับ อืมปวกกินดอกหนึ่งครับ เน่าเหรอครับ เห็ดผึ้งเหลืองสองดอกพี่น้อง สองดอกสามดอกครับนี่ ปาด พี่ครับเบิ่งหมองนี่ แหย่กันอยู่ใต้ขอนครับ เห็ดผึ้งเหลืองนะครับ มีอยู่ห้าดอกครับ นี่สามดอกครับ ยังบ่เบิดนะครับหมู่เดียวกันกับ เมื่อกี้เลยนะครับ ปาดหลายดอกอยู่ หมดแล้วนะครับมีสี่ดอก เห็ดผึ้งเหลือง พ้ออีกแล้วครับ หลายดอกอยู่ เหี่ยวหั่น ดอกงามดีอยู่พี่น้อง โอ้ยดอกเถาแล้วก็มีครับ ดอกปวกกิน หัวหลุด นี่ครับปวกกิน เห็ดผึ้งนาอยู่ครับ กำลังงามๆ แต่ว่ามีสองดอกนะครับ ผึ้งนาอยู่นะครับ ดอกหนึ่ง อืมพออีกแล้วครับ จากดอกเนี่ย สีกำลังงาม มีอยู่สามดอกครับ ดอกกำลังงามนะครับ ไข่เห็ดระโงกครับ ไข่เห็ดระโงกขาว พออีกแล้วครับ ผึ้งเหลืองพี่น้อง ดอกกำลังงาม เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนครับหามีหมู่ พอแล้วพี่น้อง หมู่เดียวกันนะครับ โอ้กระตาเก็บวางทับ ปาด เบิ่งทางพี่ครับ ดอกแข็งๆเลยครับ มีดอกเดียวครับ หมู่เดียวกันนะครับแต่ว่าหมู่ใหญ่อยู่พี่น้อง เกิดทั้งห้างหมู่ครับ ว้าด พ่อเห็นผงนกยูงพี่น้อง จุ่มกันเกิดเลยครับ ห้าดอกครับ เกิดน้ำกันพี่น้อง พ่ออีกแล้วครับ สามดอก มีดอกเดียวครับบ่มีหมู่ เอาล่ะครับผมนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วนะครับ สำหรับผลงานมื้อนี้นะครับหมานอยู่พี่น้องนะครับ เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งนกยูงเห็ดระโงกนะครับ ถือว่าหมานอยู่ พ่อเมื่อกี้หมู่นะครับ ประมาณ สี่สามสี่หมู่นะครับเห็ดผึ้งเหลืองนะครับ กับหมู่ใหญ่เติบอยู่นะครับมื้อนี้ก็เต็มกระตานะครับ นี่เป็น เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้องนะครับดอกกำลังงาม ห้าดอกจุ่มกันอยู่นะครับ ถือว่าหมานอยู่กันนะครับมื้อนี้นะครับ หลังจากห่างหายกันไปโดนนะครับ กระดินกระโคกกระแห้งเราพี่น้อง นะครับ จะไหนก็จะได้เก็บอีกจากมือมุ่นนะครับ จะไหนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สะก้อนพี่น้องนะครับคลิปหน้าจะพาไปทั้งใดนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้ให้น้ำพี่น้องนะครับ บายนะครับ กลับกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ